ฉันรู้จักกับนิวมาก่อน จะคุยกันตอนไหนก็ไม่เห็นแปลกเลย
มันจะไม่แปลกหรอก ถ้านิวไม่ใช่แฟนฉันและแกไม่ใช่เพื่อนฉัน เพราะฉะนั้นแกจะคุยอะไรกัน แกควรคุยต่อหน้าฉันไม่ใช่ลับหลัง ไม่อย่างนั้น มันจะเหมือนชู้มากกว่าคนรู้จักนะ
ถ้าแกจะพูดแดกฉันตลอดเวลาขนาดนี้ จะชวนฉันไปอยู่ด้วยทำไม
ก็คงเป็นสิ่งที่เพื่อนควรจะทำให้กันมั้ง
อ๋อเหรอ นี่แกยังมองว่าฉันเป็นเพื่อนอยู่อีกเหรอ ฉันนึกว่าแกมองฉันเป็นคนอื่นไปแล้ว
ยังหรอก ยังไม่ถึงเวลา เราไม่มีทางรู้อนาคตหรอก ต่อให้จะเคยสนิทกันแค่ไหน วันนึงก็อาจจะเป็นคนอื่นไปก็ได้